ครับ อันนี้นะ มาดูกันต่อครับ มาดูพี่ตุลครับจะตีบ้างครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับออกทางด้านขวามือไปฮะ โจบอกใจเย็นๆครับ ยกขึ้นมาหูครับที่เดิมเลยครับพี่โจครับ ป่าโจครับจะขึ้นมาคุมโซนครับลูกนี้ครับ มือตีตีผ้าไป2ใบแล้วต้องขึ้นมาแก้เกมครับนี่ครับขึ้นมาสวยครับ ยังไม่เปลี่ยนครับแต่ว่าบังหน้าดีเหลือเกินครับ ส่งพี่ตุลไปตีอีกหนึ่งใบครับยกขึ้นมาลูกนี้ตีเปลี่ยนครับ โอ้โหเสียดายครับพี่โจครับ โอ้โหครับรัฐวิทย์ขนส่งครับ ครับต้องขอบคุณครับพี่เกษมนะครับมาช่วยตอบคำถามนะครับนี่ใส่เสื้อกรรมการสมาคมเปตองประเทศไทยนะครับ อันนี้น่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนนะครับ ครับขอบคุณครับ ครับเราก็นะครับอันไหนที่เราตอบได้ครับพี่การก็จะช่วยตอบนะครับอันไหนที่มันลึกซึ้งนะครับ ก็ต้องนะครับให้ท่าน กรรมการนะครับจากสมาคมเปตองประเทศไทยและผู้มีความรู้ที่อบรมนะครับการ อบรมโค้ชก็ดีอบรมนะครับผู้ฝึกสอนก็ดีนะครับ และอบรมผู้ตัดสินนะครับก็มีอยู่หลายท่านครับที่อยู่ในเพจเปตองชาติไทยนะครับ ขอขอบคุณครับสำหรับข้อมูลนะครับพี่ ศักดิ์เกษมนะครับ เราก็ช่วยกันแพร่ความรู้ครับนะครับแชร์ความรู้กันครับ โอ้โห ลูกนี้ดูครับดูครับ พี่เอกผัดไทยครับเขาอยู่ที่ไหนมาครับทำไมเราไม่เห็นเขาตีครับ ดูครับตีได้ยอดเยี่ยมจริงครับ เกมนี้ครับ ขอบคุณกำนันไหลด้วยครับนะครับกับ นะครับประธานหนูครับนี่ครับก็เป็นถือว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะครับในวงการเปตองไทยวงการของสมุทรสงครามครับท่านกำนันไหลนะครับ แล้วก็สนับสนุนนะครับในการถ่ายทอดสดนะครับทุกครั้งนะครับในที่ประธานหนูจัดนะครับ แล้วก็มีป่าทวิขนส่งนี่ครับเป็นพันธมิตรกันครับนะฮะ แล้วก็มีท่านประธานชูเดชครับ นะครับสิงห์สุวรรณครับประธานชมรมเปตองอัสสัมชัญธนบุรี10นะครับ ก็ถือว่าเป็นนะครับ มหาอำนาจตอนนี้นะครับเปตองนะครับประธานหนูนี่ครับ ประธานชูเดชนี่ครับแล้วก็ นะครับรัฐวิทย์ขนส่งนี่ครับนะครับ ก็มีครับช่างนิรันดร์ครับขอบคุณนะครับที่ช่างนิรันดร์ก็เป็นสปอนเซอร์หลักของเพจเปตองชาติไทยนะครับ แล้วก็ CMX Stadium นะครับ ไม่ว่าเพจเปตองชาติไทยจะไปไหนหรือจะทำกิจกรรมใดๆครับนะครับ ขอไปไม่เคยขัดครับจัดให้ตลอดนะครับนะฮะ ครับรายการนี้ก็มีครับสปอนเซอร์ด้านข้างนะครับ สวัสดีน้องเชนด้วยครับสวัสดีเสียน้องสิงห์บุรีป่าแอนครับ เชียงรายชัดเจนไหมครับ น้องเชนครับเชียงรายครับ เกมเลยครับทุกคนโอ้โหฮะ